รถกระบะแถมฟรีมอเตอร์ไซค์จ้า สวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้องนาสึโมโนกาตาริมาอีกแล้วจ้า
ซื้อ1คัน
อ่ะ
แถมอีก1คัน
ครับผม
มักกันมาพี่น้องจ๋า
มากกว่าจ้า
หากพลาดปีนี้ไปแล้วต้องรอปีหน้านะครับ
ปลายปีด้วย
สวัสดีครับจากเคมรถซิ่งครับนะ
จ้า
วันนี้เปิดโปรนะครับผมนะส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่
ซื้อ1คัน
แถมฟรีอีกหนึ่งคันจ้า
ซื้อคันเดียวคันนี้ไม่ต้องซื้ออันนี้แถม
แต่ว่าลุ้นเอาว่าจะได้คันไหน
นะ <laughs> นะใครจองก่อนนะครับผ่านก่อน
จ้ะ
มีสิทธิ์เลือกก่อน
เลือกก่อนจ้า
นะครับใครรอแบบนั่งดูแล้วนะครับไต่ตองคิดทบทวนนะครับปรึกษาครอบครัวให้เรียบร้อยนะครับรีบมาจอง
จ้ะ เคลียร์ให้รู้เรื่อง
จ้ะนะครับก่อนวันที่15นะครับเพราะว่า
จ้ะ
หลังจาก15เลยครับมันจะไปไม่ได้นะครับมันจะไม่ทัน
มันจะไม่ทัน
นะครับเปิดคลิปนี้ถูกใจรีบเลย
รีบจองเลยไม่ต้องรอ
นะครับไม่ต้องรอนะครับโปรนี้1ปีมีครั้งเดียว
ไม่ต้องรอ จัดให้แล้วนะ
เฉพาะช่วงประมาณธันวาของทุกปีนะครับ
เขาบอกว่าไอ้แมนเขาบอกว่าเอ้ยค่ะไม่แต่มอไซค์บ่ไอ้มีไม่แต่รถเก๋งบ่ที่แถมมอไซค์กระบะก็มี
เราจะแจกมอเตอร์ไซค์ ยัง นี่นะครับ
จัดให้แล้ว
จัดให้แล้วครับ
มา วันนี้มาพบกับรถรุ่น TOYOTA HILUX VIGO CHAMP 2.5 J Smart Cab ปี 2011 จ้า
จ้าเปิดราคาขายวันนี้เท่าไหร่ครับ
365,000 บาท
ให้ออกรถเท่าไหร่ครับผม
0 บาทไปเลย
นะครับแล้วก็ให้ขับฟรีอีก
90 วัน
โอ้โหนะฮะแล้วก็พิเศษเลยมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่ง
คันจะจวด
เอาไปเลยนะครับจองก่อนอย่างที่บอกไปเลือกก่อนนะครับจองทีหลังก็นั่งรอคิวนะครับแจกใบคิว <laughs>
ได้ก่อน เขามีแต่ซื้อรถแล้วได้รถหนึ่งคันอันนี้ได้แฝดเลย
ซื้อ1แถม1ครับ
แพ็คคู่เลย
แพ็คคู่เลือกเอาครับคันไหนก็ได้คันหนึ่งครับนะแล้วก็คันนี้ค่างวดอยู่ที่ราคา6
จ้ะ จ้ะ 6,900 บาทตลอดสัญญาหลัง 3 เดือนไปนะคะค่อยไปผ่อน
นะครับ นะ หลัง3 เดือนค่อยผ่อนนะครับช่วยกัน
แถมบัตรเติมน้ำมันไปอีกนะ
บัตร กี่บาท
6,000 บาท
บัตรน้ำมันอีก 6,000 บาทนะครับ
จะเอาไปตั้งตัวตั้งหลักหรือว่าจะเอามาเป็นเสือรถก็ได้แล้วแต่คุณ
น้ำมันแพงไม่ต้องห่วงเราช่วยค่าน้ำมัน
เราช่วยค่าน้ำมันอีก
นะครับให้มอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
ใจดีมากๆใจป๋า
ใจป๋า ใจป๋านะครับโปรนี้นะครับที่นี่ที่เดียวเนอะ
แต่ ที่เดียว
XTC Motor
แต่ว่าเราเก็บงานให้แค่รถยนต์นะมอเตอร์ไซค์เราไม่ได้เก็บงานให้นะก็ตามสภาพ
ขับได้ ตามสบายนะครับผมนะแต่ว่าการันตีว่าขี่ได้
พอไปถึงก็โอนเล่นเป็นชื่อคุณไปเลย
โอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูรถก่อนนะคันนี้ TOYOTA HILUX VIGO นะครับเป็นตัว
จ้า มา
11 นะครับไม่ใช่หน้าแชมป์นะ
11 ไม่ใช่นาอัมบอแมนหรอ
มันเป็นตัวแปลง
บอกตัวแปลงบอก
จากเป็นตัวเก่านะครับแต่ว่ามันยังเป็นตัวใหม่นะครับเจ้าของบอกว่าพี่ตัวใหม่ไม่ต้องซื้อหรอกครับแปลงหน้าเอาก็ได้ครับ
จ้า แปลงหน้าเอา
<laughs> แค่นี้ก็หล่อเหมือนกันแล้ว
รอ
นะไฟหน้าก็นิด
เหลืองเหลืองมากไม่นิดอ่ะ
เหลืองมากเอ้าเหลืองมากก็เหลืองมากเดี๋ยวก่อนออกครับผมนะยินเกียร์
เลียให้เลย
<laughs> ไม่ใช่ยินเกียร์มันมีน้ำยาขัดอยู่นะครับเอาใสๆเลยนะครับนะให้เปิดไฟปุ๊บเนี่ยส่องไปถึงดาวอังคารเลย
เดี๋ยวเลียให้เลย อ๋อโอเค จ้ะ นึกว่ารถไฟแดง
นะฮะกระจังหน้าโครเมียม
โครเมียมจ้า
นะครับไฟตัดหมอกไม่มีไฟตัวจีนะครับนะ
ก็ใส่เอาดิ จ่ายเงินมานิดนึงเดี๋ยวใส่ให้ <laughs>
ช่าง เอาตังค์มาใส่ให้ นี่อ้าวล้อแม็กนะอันนี้ติดรถไหม
ติดรถมาครับผม
โอเคครับเป็น C28 ครับขอบ 18รอแล้ว
รอแล้ว แต่ถ้าไม่รอ
เปลี่ยนได้
สำหรับลูกค้าก็เปลี่ยนไปเลยไม่ว่าจะเป็น
จ้ะ T37
ฟรี
RP1 RE30 C28 แบบนี้จ้านะครับหรือใครชอบล้อเดิมนะครับผมชอบเดิมๆเดี๋ยวหาให้มีขึ้นแคปมันเปิดไม่ได้ไม่ต้องหา
ฟรี ฟรีฟรีจ้า เอาไปเลย ก็นี่แหละอันเนี้ยรอแล้ว เอา
ไม่ต้องหา
<laughs> ลูบไปลูบมาหาไม่เจอ
หาทั้งวันก็ไม่เจอมันตัวแคปเปิดไม่ได้
เลขมาอยู่ที่ 120,000 กิโลครับผม
โอ้โห
จ้าข้างในอ่ะของเขาเป็นวิทยุแต่ว่าสมัยนี้เขาชอบใส่หน้าจอพี่ก็เอาไปใส่เองเด้อ <laughs> บ่ได้แถมทุกอย่างเด้แล้วก็เกียร์5
เนาะ
speed นะคะคันนี้เหมือนเป็นเครื่องเสียงเลยนะเครื่องเสียงตี
เหรอ มีลำโพงครับนะแต่ว่าเดี๋ยวให้ช่างดูให้ว่ามันดังหรือไม่ดังนะครับเพราะรถเข้ามาไม่ได้เช็คเลยนะครับ
มีลำโพงตีตู้มา ใช่ หรือว่า พี่จะไปแต่งเพิ่มก็ได้เหมาะสำหรับสาย
จ้ะ นะครับ นี่โคตรสวยครับตะเข็บประตูนะครับเป็นอาร์คนะฮะรถปีเก่านะแต่ว่าสวยแน่นอนนะฮะสายบันเทิงด้วยคันนี้นะครับนะ
สายบันเทิง
นี่ข้างหลังก็หลวดประมาณ 4-5 นิ้วนะครับสอดนะ
จ้ะ
ครับ นี่ท้ายก็แปลงใช่ไหมนี่นะครับ
รถเอาไว้ทำกินเอาไว้เข้าสวนเข้าไร่ขนของ
จ้ะ
ข้างหน้าก็เปิดเพลงฟังจะจวนเลย
นะ สายถังสันนะ
สายทองสัน
<laughs> ชอบจวดเนี่ยคันนี้นะครับตอบโจทย์เลย
ต้องคันนี้เลยจ้าอ้าว
เปิดไม่ได้
เย้
เปิดครับ มันเป็นตัวเจครับมันจะเปิดได้ฝั่งเดียว <laughs> เราต้องเปิดใหม่ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหครับ ต้องให้น้องนัทไปฝั่งนู้นเปิดได้แล้วครับโอ้ทำไมรับเลยแค่คันนี้มานะครับนี่ดูตะเข็บประตูครับ
ลำบากมาก
นะครับไล่มาครับกลมๆนะฮะแบบนี้อยู่เดิมสวยงามแน่นอนครับรถนะฮะตัวถังเดิมนะครับไม่มีตัดต่อไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักนะครับนะฮะภายในมีตู้ซับวูฟเฟอร์ครับนะจวดแน่นอนคันนี้ครับนะ cab ไม่ต้องเปิดครับตัวนี้เป็นปี11เปิด cab ไม่ได้ <laughs> นะเปิด cab ได้แต่เป็นปี2012นะฮะนี่นะครับโอ้โหครับทำไมขยื้ออ่ะ นี่เครื่อง 2.5 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวบล็อกเก่านะฮะก่อนตัวใหม่นะอยู่ครบจ้ะ
แผ่นเทป จ้าสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ
น็อตไม่เคยแกะไม่ขยับจากกล่องเดิมเด้อนะครับนะแบตเตอรี่ใหม่1ลูกครับของใหม่นะจ๊ะ ดู
คานหน้าเดิมเลขคานหน้าคมชัดเจนนะจ๊ะ
โอ้โห
น็อตฝั่งนี้ก็เดิมๆเลย
จ้ะ
รถไม่เคยถอนมาดอก จากสีเก่าเดิมๆเลย
เดิมครับนะ เน้นใช้งานนะครับผมนะมีเครื่องเสียงครับนะแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อีก1คันนะฮะ
เน้นใช้งาน ใช่
จวดเลยใครพลาด
แล้ววีโก้
โปรนี้นะครับรับรองครับทุนปีหน้ารอเลยครับนะใครพร้อมใครสนใจนะปรึกษาพี่น้องให้เรียบร้อย
จ้ะ ตามรายละเอียดที่เราให้ไปเราให้จริง บ่ได้จกตา
นะ เดี๋ยวใส่หลังกระบะไปเลยนะครับเอากระบะคันนี้นะไปส่งถึงบ้าน
ใช่
พอลงไปปุ๊บขี่ไปตลาดได้เลยนะหรือจะไปฝากพ่อฝากแม่เป็นของขวัญ
จ้ะ ฝากได้ ได้
ปีใหม่
อันนี้ของขวัญข่อยอันนี้ของขวัญเจ้า
อันนี้เป็นไปฝากเขาเรียกว่าปู่ย่าตายายหรือว่า
พ่อแม่พี่น้อง
ลูกหลานนะครับที่อยู่ที่บ้านนะครับก่อนกลับบ้านปีใหม่
จ้ะ ครับผม
นะครับผมออกรถมานะครับร้านนี้แม่แถมมอไซค์เอามาฝากแม่จัดไปแม่นี่ยิ้
ใช่ จ้ะ โปรแรงมากเลยยิ้มแฉ่งเลย
มแฉ่งเลยโอ้ได้รถฟรี
จ้ะ แต่ว่าเรื่องวีโก้นี่ปี 2011 แต่ว่ายังใช้งานได้อีกยาวๆนะคะเครื่องไม่ค่อยมีปัญหา
อ่ะ จ้ะ นะครับใช้งานดีนะครับก็
นะคะ จ้ะใช้งานดี
วันนี้เปิดราคาขายเท่าไหร่นะ
365,000 บาทจ้า
ให้คาเฟ่อีก
90 วัน
โอ้โหนะฮะคันนี้ค่าก็เตรียมอยู่ที่
900 บาท
6,000 ตลอดสัญญานะครับหลังจาก 3 เดือนค่อยไปผ่อนนะครับขับฟรีไปก่อนครับผมนะแล้วก็มีบัตรน้ำมันมูลค่าอีก
ครับผม จ้ะ 6,000 บาท
โอ้โหนะแถมมอเตอร์ไซค์อีก
1 คันจ้า
และก็สิทธิพิเศษใครจองผ่านออนไลน์กับจากเข้มน้องนัทวันนี้นะครับค่าจัดให้ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้
จ้ะ ฟรี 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 จ้าให้ฟรี
แม็กใหม่ให้ ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกอเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้
ก็ฟรี ฟรีเด้อ ฟรี ฟรี ให้ฟรี ก็ฟรี
ส่งรถให้ทำสัญญาที่หน้าบ้านให้
ฟรี ฟรีจ้า
รับประกันหลังการขาย
1 ปีเต็ม
W Smart
1 ปีเต็ม
แล้วก็จองวันนี้เอามอเตอร์ไซค์ไปเลย
1 คัน
โอ้โหบัตรน้ำมันมูลค่าอีก
6,000 บาท
โอ้โหขับฟรีอีก
90 วัน
โอ้โหทำไมโปรเยอะจัง
โปรแรงมาก
เยอะมากเลย
โปรนี้ไม่จกตานะ
<laughs> นะอยากจกมาจกกระจายเนี่ยเอาอีกจกอีกจก <laughs> กระจกตาไง
จกอะไร จกอะไร อ๋อจกตา
อ่ะฝาก FC หน่อยน้องนัท
ฝาก FC ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่า YouTube
ครับ จ้ะ
Facebook ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านบนของโพสต์กดแสดงเพิ่มเติมเลือกทักเลือกโทรมาได้เลยส่วนทาง
ครับ
YouTube ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรจะปักหมุดอยู่ด้านล่างนะคะเลือกทักเลือกโทรมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นจ่าเข้มหรือว่าน้องนัทเสือก็ได้นะคะ
ครับผม
FC ท่านไหนที่ไปแนะนำให้เพื่อนมาซื้อกับเราได้นะคะเดี๋ยวรับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย
3,000 บาท
FC ท่านไหนที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กันเราบ่อยๆเดี๋ยวลุ้นจับแจกเสื้อ FC ไปเลย
นั่งตัว
แล้วก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งทุกช่องทางเพื่อไม่พลาดคลิปดีคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยจ้า
จ้าช่องทางใหม่ของเราครับ TikTok วันนี้
ชื่อช่องว่าไอเซมจะหนักเสียยะจะเต็ม
จ้า
แล้วก็
อีกหนึ่งช่องทางนะครับผมจาก
จ่าเข้มรถซิ่ง
ครับผมผู้ตามตอนนี้4 ล้าน 8แล้วครับผมนะตอนนี้เป็นคนดังของ
4 ล้าน 8 แล้วเหรอ
TikTok ครับเปิดไลฟ์กี่ไลฟ์ครับคนดู 25,000 ครับ
ถ้าดังขนาดนั้นไม่ต้องขายแล้วมั้งรถอ่ะ
ยังไม่เข้ามาไม่ยังไม่เข้ามา
อ๋อ
25,000ยังไม่เข้ามา
โอเค
โอเคครับอยากได้ติดต่อมาเลยครับซื้อหนึ่งคัน
จ้ะ แทนฟรีอีกหนึ่งคัน
โอ้ ย
จวด